สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แฟนตำรวจหนุ่มแพท ณปภาจัดแคปชั่นเด็ดกลางดึกพร้อมติดแฮชแท็กเป็นบทเรียน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านนักแสดงสาวสายสตรองอย่างแพท ณปภาตันตระกูลขออัปเดตความรักแบบวันต่อวันหลังจากที่เจ้าตัวประกาศคบนายณภัทรแฟนตำรวจหนุ่มหล่อเพราะดูเหมือนว่าจะเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกจนทำเอาตามกันไม่ทันเลยทีเดียวและต้องบอกเลยว่างานนี้มีกลิ่นตุตุระหว่างความรักของแพท ณปภาและนายณภัทรเข้าซะแล้วเมื่อทางด้านนายณภัทรโพสต์รูปภาพพร้อมแคปชั่นชวนสงสัยว่าวาเลนไทน์นี้ไม่ว่างแล้วนะครับทำงานฮ่าฮ่าฮ่าแฮชแท็กเลิกงานชวนได้ครับงานนี้ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมด้วยว่าเอาแล้วหนูแพทไปไว้ตรงไหนล่ะคะท่านคริคริด้านก๊อตอดีตแฟนหนุ่มรุ่นน้องแพท ณปภาเข้ามากดไลค์ที่โพสต์ดังกล่าวด้วยอีกทั้งเมื่อเข้าไปส่องอินสตาแกรมก็พบว่าทางด้านแพท ณปภาและนายณภัทร unfollow กันแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาต่อมเผือกสั่นรัวๆล่าสุดทางด้านนายณภัทรก็ได้โพสต์แคปชั่นกลางดึกพร้อมติดแฮชแท็กชวนสงสัยเอาไว้อีกว่าถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็อย่าไปแตะต้องจบแฮชแท็กบทเรียนครับซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวจะแอบแฝงอะไรหรือไม่แต่อย่างใดโดยขณะนี้ทางด้านแพท ณปภานั้นยังคงนิ่งไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นหากมีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานจะรีบนำมารายงานทันทีครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ